สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ balankbangs นะครับและวันนี้ก็เป็นวันที่พวกเรารอคอยกันมาอย่างยาวนานนะครับเป็นวันที่ Red Velvet Comeback เพลงใหม่นะครับชื่อเพลงว่า Queendom เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับไปเลยฮะ Go go โอ้ซึงกี้สวย สวยมาก จอยโอ้โหจอยสวยมากทุกคน พี่เบ โอ้ตาสองสีด้วยทุกคน น้องเยลิสวยมากไม่รอยเท้าเป็นแมว เวนดี้ อุ้ยน้องจอยพี่นุ้งจอยเฮ้ยสวยจังอะ วู้ ไปครับพี่เบ โอ้ยชอบมากตาสองสีชอบมาก ไปน้องเยมครับ วู้ ไป สวยมาก สังเกตสวยมากสีผมแบบ เอออุ้ยน้องเยลิสวยขึ้นมากเลยอะน้องดูโตเป็นสาวขึ้นมากแล้วมันสวยมาก พี่เว วู้ ไปครับอุ้ยนั่งอยู่ในสวนสวยมากฉากนี้สวยมากครับ เวนดี้ วู้จอย สดใสมากน่ารักมาก น่ารักมาก วู้ โอ้ยเวนดี้สวยมาก วู้ไฮโนต มีไม้คทาด้วย ไม้กายสิทธิ์ <laughs> โอ้สวยมากโอ้ช็อตโอ้ my god ช็อตสุดท้ายพี่เบสสวยมาก โอเคเดี๋ยวขอตั้งสติแป๊บโอ้โหย ต้องบอกก่อนว่าเป็นโอ้โห น่ารักมากมีแต่คำว่าน่ารักมากแล้วก็สวยมาก
เฮ้ยสวยมากเลยทุกคนเป็นแบบเดี๋ยวขอตั้งสติก่อนตั้งแบบ โอเค
ตั้งสติ5 4 3 2ไปครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่ ชอบมากครับแบงค์ให้10แบงค์ให้10เลยแบงค์ให้10ทุกอย่างเลยทั้ง
makeup ทั้ง costume ทั้งฉากแล้วก็เมโลดี้คือแบบ สวยมากเพลงน่ารักสดใสมากครับเป็นแบบ
เพลงนี้ถือว่าสมการรอคอยมากๆขอดูอีกหนึ่งรอบนะครับ ช็อตที่ AirPort ลอยอ่ะ แล้วก็ pan แต่ละคนอ่ะสวยมาก ถ้าเต้นก็ดีถ้าเต้นน่ารักมากเลยอ่ะ
Hey here we go again เฮ้ยน่ารักมากเวนดี้สวยมาก
โหพี่เบสสวยมากอ่ะ
น้องเยมน่ารัก ซึงกีสวยมากสีผมนี้แบบ ชอบ ส้ม
น่ารักอ่ะ
ไปเวนดี้ Queen
สุดปังครับผมบอกเลยว่าสมการรอคอยจริงๆกับเพลง ใหม่ของ Red Velvet เพลง Queendom นี้นะครับสำหรับแบงค์ชอบทุกอย่างมันดีดีงามดีมากๆดีโคตรๆนะครับอันนี้ก็คืออวย 100% เลยครับก็คือดีจริงๆฝากทุกคนช่วยกันปั่นวิวของ Red Velvet กันด้วยนะครับเพราะแบงค์ก็จะไปปั่นวิวแล้วเหมือนกันนะฮะขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูกันจนจบนะครับหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิป react ของแบงค์นะครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย안녕สวัสดีครับ The Queendom, yeah, yeah, yeah.
ปะดับปะปะปะดับปะปะปะดับปะ